สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้ลง ranking นะครับมาเล่นกับคุณผู้ชมทางบ้านอีกแล้วนะครับผมโพสต์ไปนะครับบอกเลยว่า คุณปอนนั่นเองนะครับคุณปอนบอกว่าเขาขอใช้ full ลิเวอร์พูลผมเลยจัดฟูลแมนยูมาเจอกับลิเวอร์ครับซึ่งบอกเลยว่า ผมโคตรหัวร้อนเลยนะ แต่ที่ผมมาเล่นเนี่ยโอ้โหเปิดแพ็คนะ กาก้ายังไม่ออกนะครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ทองโดยประมาณ กาก้ายังไม่เห็นนี่โอ้โหหนึ่งสามเจ็ดแปดเลยเหรอคุณปอน นะครับบอกเลยว่ากาก้าเดี๋ยวค่อยคุยนะครับจัดทีมแป๊บหนึ่ง เอ้ยโอ้โหนักเตะหัวตั้งเยอะด้วยไปครับเปลี่ยนเวลากันหน่อยหกนาทีจุดโทษนะครับมาครับไปดูทีมคุณปอนครับจะเป็นยังไง นะครับเสื้อประมาณนี้เลย นะคือกาก้าเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง ไม่มี iconic moment นะ มีซาร่าเป็นตัว best player ตัวหนึ่งนะครับคนหนึ่งที่เหลือ feature หมดนะครับบอกเลยว่ากาก้า เกินไป นะครับผมโคตรหัวร้อนเลย นะครับไม่คิดว่าจะ งบมันจะหมดด้วยนะครับงบหมดด้วยที่จริงงบเนี้ย ผมเผื่อใจไว้กาก้ากับเนมาใช่ไหม ซึ่งกาก้ามันมาก่อน โอ้โหบอกเลยว่าเนมากับกาก้าผมอาจจะไม่มีใน ไอ ดี หลักก็ได้ คือเซ็งครับแต่อินซากี้อ่ะกับมาดินี่ออกแหละนะแต่ผมมีแล้วไงใน ไอ ดี หลักคือโคตรเซ็งอ่ะ ผมลุ้นแค่แขนยาวอ่ะคือแขนสั้นมาเนี่ยน้ำตาจะไหล นะครับมาชมเกมดีกว่านะครับเดียโก้ฟอรันครับวันนี้ผมเล่นฟูลแมนยู นะครับยังเบคด้วยนะกิ๊กวันนี้เป็นกลางรุกเดี๋ยวมาเลยครับรัดฟอร์ด โอเค สวยครับผมเปิดอย่างนี้เปิดหัวด้วยการ เล่นไวนะครับได้เรื่องว่ะแผนนี้นะครับหน้าคู่ ดูว่ารัดฟอร์ดวิ่งทำทางแล้วถึงจ่ายได้อยู่นี่ฮะแล้วยิง มีเข้าสกัดนิดนึงนะแต่อย่างว่านะครับรัดฟอร์ดจังหวะแบบนี้เนี่ยถือว่าไว้ใจได้นะครับจังหวะ เอ ไอ กระแทกให้นะเดี๋ยวมาเลยครับบ๊อบบี้ครับโรเบโตฟิมิโน่ครับ มาที่เวนาดุม ซาร่ามาแล้วฟิมิโน่หัก จัดไปหนึ่งเซฟกับเด็กเนี่ย เกือบได้ไวเหมือนกันครับสำหรับคุณปอน เล่นไวฮะ นี่ฮะเรียกว่ามากระชับมิตรกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมในช่องนั่นแหละนะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมนะถ้าอยากเล่นกับผมนะครับติดตามไว้ให้ดี ถ้าวันไหนอารมณ์ดีก็โพสต์เล่นหมดนะ นะครับผมมาผมแล้วมาแน่ ได้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นยังเบก ไม่ลนสิไม่ลนสิ เออเวเนดุมฮะเจอ มีเจอราดด้วยเหรอ ไม่รู้ว่าเป็นตัว iconic หรือว่าตัวนี่นะ ตัว legend นะครับ แต่ผมว่าระดับคุณปอนก็ น่าจะเป็น iconic แหละ นะฮะกระบะครับ โยนมาอู้หือโยนหลุดของจริงโยนหลุดของจริงก็เดียโก้โชตา เกือบโอ้โหดู ดูคาบักนี่ไงโยน โยนแบบตรงกลางเลยอ่ะไม่มีใครมา นี่แต่โชต้าฮะ ยิงออกไปครับ ได้อยู่แต่คุณปอนทักทายหลายดอกเลยนะเมื่อกี้ นะคุณปอนครับ มาแมนยูบุกต่อ กิ๊กครับ สวยครับป๊อกบาร์แล้วคืนนี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ก็มือลีซอนครับคืนนี้มียูโรรอบแปดทีมด้วยนะ บอกเลยว่าต้องได้ดูสักคู่หนึ่งนะครับสวย มาป๊อกบา กิ๊กครับเล่นกับรัชฟอร์ดไม่มีใครวิ่งครับตอกส้นไม้กิ๊กสวยมากแล้วมาป๊อกบาป๊อกบาบอกจ่ายมาอย่างนี้กิ๊กอีกทีก็เรียบร้อยได้อยู่ครับ สองลูกครับจากเดียโก้ฟอร์ลัน นี่ แท็กมือกับรัชฟอร์ดหน่อยฮะ ดูครับ นี่ฮะป๊อกบามาแล้วจิ้มให้ครับแล้ว กิ๊ก ใจกว้างครับบอกเลยว่า แต่เล่นกิ๊กครับ พ่อมดใช่ไหม แล้วคุณปอนนะ มีเปลี่ยนนะน่าจะเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับฟันไดอะ มาซ้ายที่โรเบอร์สัน จ่ายขนานมาครับที่มาเน่ล็อกหนึ่งทีแต่เจอวันโอเควันวิทได้ครับ เดี๋ยวมาเลยครับแมนยูสวนกลับโดยแรงกิ๊กจ่ายมามาคัดรัชฟอร์ดอย่างนี้ขอเสา โอ้โหพลาดได้ไงเนี่ย ดูฮะ คือผมว่าถ้าเป็นคนที่เล่นช่ำๆนะเสาไกลอ่ะน่าจะเรียบร้อยนะสำหรับคนที่แบบหักข้อช่ำๆนะผมว่าโคตรเก่งอ่ะโคตรน่ากลัวนะ ลูกยิงหักข้อครับ มาครับเบค คอสมาแล้ว ไม่ถึงครับเออวินอย่างนี้ผมขอซัด โอ้โหไม่ <laughs> เบามากเลยนะผมว่า หมาอาริซอนบอกให้เพื่อนเติมครับขยับขึ้นไปครับจะเปิดแต่เล่นสั้นครับวันได้ ครับบัก เอากลางครับเทรน เทรนบอกปาดไปขวาครับเลี้ยงขึ้นมาซาร่า ให้เจอราดครับ โตต้าวันนี้รับบทเป็นหน้าเป้านะครับ ซี เอฟ ครับแล้วมาด้วย อืม เนกิอาครับบอกว่าปฏิเสธอีกหนึ่งลูกครับ ดูฮะเยโก้โชต้าครับเล่นกับเจอราด โอ้โห หักเข้าซ้ายด้วยฮะเดียโก้โชต้า แล้วก็ยังเป็นเซฟครับ เราเรียกมาครับเล่นลูกสูตรหรือเปล่าครับโรเบอร์สัน โยนมาลูกนี้ ผ่านไปหมดครับ เมื่อกี้เนี่ยลินเดเลิฟไม่ขึ้นแล้วนะถ้าฟันได้ถึงก็ผมว่าเข้าอ่ะเมื่อกี้ มาลินเดเลิฟ สวยครับ ป๊อกบา กิ๊กครับ เดี๋ยว ยังไงยังได้ครับเดี๋ยวเรามาคัดรัดฟอร์ดปาดเข้ามายังได้ครับ รัดฟอร์ดมากระชากเข้ามานั่นแน่เสียบไวไปครับคุณปอนแล้ว เรียบร้อย เดียโก้ฟอรันครับ ที่จริงจะปาดแล้ว ดีเยอะคุณบอลเสียบก่อน โชคดี คุณปอนกาวผมเปิดไง เนี่ยเนี่ยถ้าคุณปอนไม่เสียบนะผมปาดแน่นอนเอาจริง จะโชคช่วยนะหล่นเข้ามาถึงเดียโก้ฟอรันครับ เอาว่ะกระชับมิตรกับคุณปอนครับ ที เอ ซี แอล มาครับ แล้วฟอรันยังได้ครับ โยนมาบ้างครับลูกนี้ แล้ว ออกมาเคลียร์ได้ครับอลิซอน แล้วทดเวลาสองนาทีครับเป็นลูกทุ่มด้วยนะครับ จากด้านข้างครับแมนยู แล้ว มาที่วันบิทจ่ายให้บรูโน่ครับ วันบิทแทงมาบรูโน่ลูกนี้แล้วครอสมาลูกนี้ โอ้โห อย่างกระจับวางบรูโน่ลูกนี้ โอ้โห มาคาร์ฟอร์ดครับ สองประตูเหมือนกันครับลูนัสติกกับทางด้านของเดโก้ฟอรันนะดูฮะ โล่งๆครับ โอ้โหบรูโน่จ่าย ถือว่าแม่นนะลูกนี้ เดี๋ยวก็จบครึ่งแรกครับผม เรียกว่าโชคช่วยมากฮะ อืมโอกาสไม่เปลืองอ่ะวันนี้กระชับมิตรนะ ปกตินี่ยิงทิ้งยิงขว้างนะเวลาเล่นนะครับเล่นกับคุณผู้ชมก็ดีเล่นกับในแรงกิ้งก็ดี นะครับยิงทิ้งยิงขว้างเยอะจัดอ่ะผมนะ มาคุณปอนน่าจะแก้เกมแหละนะครับรอแป๊บหนึ่ง บอกเลยว่ายูโรคืนนี้นะผมว่า ใครแข่งเลยวะ สเปนเหรอ แล้วผมลืมดู ผมลืมดูผมลืมดูโปรแกรมนะครับแต่วันนี้สองคู่แน่นอนนะครับห้าทุ่มกับตีสอง นะครับ มาครับกิ๊ก เฮ้ยเอาตอเรสลงมาแทนซาร่าเหรอเฮ้ยโอ้โหเกือบเข้าเกือบแทงได้แล้วมินามิโนะมาด้วยฮะ น่าจะปรับแผนเฮ้ยใจเย็น แล้วกิ๊กนะ สวย ได้อยู่อีกทีได้เบค อีกเซฟอาริซอนนะ โอ้ได้อยู่นะช็อตนี้ แต่มันไม่เข้าข้อไง ระบบ เอ ไอ มันไม่เข้าข้อให้เบคแฮมฮะดูว่า ปัดไปได้ครับอาริซอน มาครับ เป็นลูก corner kick ครับ โดยยังเบคของเราครับร่างเยาวชนนะย่างเนี้ย ไม่ถึง เออร์วินสวยเล่นกับบานบิท อีกที ออกบา กิ๊ก ไม่ผ่านเจอราดครับเดี๋ยวมาแล้วตอเรสตอเรสร่างไหนไม่รู้ครับยังไม่เห็นหน้าแต่น่าจะร่างริเวอร์ครับผมอย่างนี้เดี๋ยวเจอราดมาโอเคดินเลิฟ ได้อยู่ แม็กไวท์ เฮ้ยโอริกี้ด้วยเหรอดีวอกโอริกี้ฮะ เดี๋ยวมาครับแมนยู กิ๊ก ยังไงฟอรันเล่นกับกิ๊กฟอรันอีกที ติดฟันได้ครับ ยังไม่ลงนะวูกิวฟันได้ครับ เดี๋ยวมาแล้วทำชิ่งยกมาลูกนี้ อยู่ ตัวลิสโอ้โหโคตรแข็ง แต่ติดเซฟเดกีอาร์ครับ โอ้ดูยกลูกนี้ ชิปชิปย้อยนะ ดูฮะตอเรสนี่ฮะ มีมือมีไม้นะ ลากทางด้านกองหลังครับจนได้ยิงครับเป็นลูกคอร์เนอร์ฮะ เอาละฮะมีส่งมีเสียวครับครึ่งหลังครับ พวกคุณปอนจะหายไปไหนครับดูฮะ โมงมายังติดหลังบรูโน่อ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิ โอ้โหดวงคนจะไม่เข้าอ่ะคิดดูดิบรูโน่หันหลังให้ด้วยแล้วยังได้ครับโรเบอร์สันยิงยังติด แล้วยังไงบรูโน่เล่นครับยังเบก แกะขึ้นมาสวยแม็กควายยุ่ยเยี่ยม มาครับกิ๊ก รัสฟอร์สวย วาลันวิ่งหน่อยเยี่ยมเบาไปไหมแล้วติดไวนาดุมฮะ เดี๋ยวมาอีกแล้วโอริกี้ ตอเรส พักพิงอย่างนี้หลุดดีครับผมตอเรสแล้วไม่เหลือครับโดนจนได้ครับ มาเลยครับสำหรับคุณปอนะตอเรสเฮ้ยร่างนี้น่าจะน่าจะนะน่าจะ iconic ลิเวอร์พูลนะครับ ร่างผมยาวนะ โอ้โหมันเนี่ยมาแล้วมาแล้วตอเรสนะครับนับหนึ่งแล้ว นะยี่สิบนาทีก็โดนตีเสมอได้ผมบอกเลย มาตอเรสโอ้โห วันบีทใจเย็น โอ้โหจะช้อนอ่ะนะเมื่อกี้อ่ะโอโอเค เมื่อกี้วันบิซาก้าจะช้อนหน้าตอเรสนะเมื่อกี้เนี่ยอืม แล้วทำลั่นออกไปอะตอเรส เป็นลูกทุ่มครับบรูโน่ ทุ่มมาครับที่แฮร์รี่แม็กควายครับ ลินเดเลิฟ แล้วยังไงอีกทันด้วยครับแต่ยังติดโอซานคาบักครับ มาเลยครับโจต้า มินามิโนะ โอริกี้เล่นอย่างนี้ทำชิ่งวันทูโคตรสวยครับแล้วมาปาดมา ปาดลึกไปอยู่นะ เดกีอาออกมาทันครับเดี๋ยวเหลือเก้านาทีแปดนาทีโดยประมาณครับ โอ้แล้วมาเลยครับป๊อกบายังไงมาคัดรัชฟอร์ดขอบอกเลยว่าล็อกหนึ่งทีเฮ้ย เรียบร้อย ได้อยู่มาคัดรัชฟอร์ดครับ มากดแฮตทริกด้วยได้อยู่นะเกมนี้ นี่ฮะ มา ล็อกหนึ่งที โอเคปั่นไปนะครับมา ฟูลแมนยูวันนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะกระชับมิตรกับคุณปอนครับ แล้วโชต้ายังไงคนกระเด็นไปยังได้ครับเดโก้โชต้า มีเล่นท่านิดนึงครับ โชต้าบอกเจอป๊อกบา เดี๋ยวโอ้โหจ่ายอย่างนี้ครับรัชฟอร์ดก็ไม่ทันครับ คาบาครับ เปลี่ยนไปที่โรเบอร์สันครับเอาบอลลง จ่ายมา แล้วอือหือโอริกี้ หลบสวยจัดแล้วล็อกมา ล็อกมายังไงเจอแม็กควายเข้ามาครับ แล้วแม็กควายเปิดขึ้นมา โอ้โหแล้วหมดเวลาครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดู คลิปนี้ก็อย่าลืมดูบอลนะครับคืนนี้เนี่ยเชียร์ยูโรครับโอ้โหเก้าแปดโอ้ได้เดเกียช่วยไปสี่เซฟนะ สำหรับเกมนี้เดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้นะครับผม โอ้เป็นรัชฟอร์ดนะครับ แปดจุดห้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ